วันนี้ดีใจครับที่ได้มาฉลองวันเกิดกับทุกๆท่านครับ วันนี้ไม่ใช่วันเกิดผม แต่อยากจะบอกว่าวันนี้คือวันเกิดของพวกเราทุกๆคนในห้องนี้ครับ มันแปลว่าอะไรครับ ว่าวันนี้คือวันเกิดของพวกเราทุกคน ผมเชื่อว่าอดีตที่ผ่านมาของเรานั้นเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แต่วันนี้แหละครับคือวันเกิดของเรา เพราะวันนี้คือวันแรกของชีวิตที่เหลืออยู่ของเราทุกๆคนในห้องนี้ครับ จริงไหมครับ นับจากวินาทีนี้ นับจากนาทีนี้ นี่คือการเริ่มต้นใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเราคำถามที่น่าคิดคือ แล้วชีวิตที่เหลืออยู่ของเรานั้น ไม่ว่าจะเหลืออยู่อีกมากน้อยแค่ไหนก็แล้ว แต่เราจะใช้มันอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด ให้มีคุณค่าที่สุด ให้เราสามารถประสบความสำเร็จ แล้วมีความหมายอย่างที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้วินาทีนี้เวลานี้คือวันเกิดของเรา อดีตย้ำอีกครั้งหนึ่งแก้ไม่ได้ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้คืออนาคตของเรา และอนาคตของเรานั้นเริ่มต้นได้เมื่อเราตัดสินใจที่จะลงมือทำตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป และนี่แหละครับคือหัวใจแห่งชีวิตสุดยอดครับ